ระบบใหม่ save slot ระบบที่ทำให้เรา save สวนของเราได้ หรือเปลี่ยนสวนได้ จะเป็นไง ไปดู
หากกำลังมองหาบริการ Grow a Garden ต้อง Nemo Shop
โอเคครับผมก็ตอนนี้นะครับผม Grow a Garden ได้อัปเดตระบบการ save slot มาเนี่ยครับผมซึ่งถ้าเกิดว่าเราจะซื้อสล็อตใหม่เนี่ย purchase slot ใช้ ยี่สิบห้า billion เนี่ยครับผมอ่าก็ตอนนี้น่าจะยังมีแค่ สอง สล็อตเนี่ยครับผมประมาณนี้เลย ซึ่งถ้าเรา save ไว้แล้วเนี่ยครับผมของที่เรา save ไว้เนี่ยมันจะยังอยู่เหมือนเดิมเนี่ยครับผมแล้วก็ถ้าเกิดว่าเราโหลด save อื่นเนี่ยครับผมอ่าของมันจะหายไปหมดสวน garden ของเราอย่างนี้เลยเนี่ยครับผมอันนี้ก็จะเป็นสล็อตสองของเราเนี่ยครับผมซึ่งถ้าเราสับไปเป็นสล็อตหนึ่งเหมือนเดิมเนี่ยมันก็จะกลับไปเป็นอย่างตะกี้เช่นเดิมนะครับผมซึ่งบอกเลยว่าดีมากนะครับผมสำหรับ Content Creator นะครับผมแล้วก็คนที่อยากจัดสวนให้มันสวยงามนะครับผมแต่ว่าไม่อยากเก็บพวกผลไม้กลับไปเป็น seed อะไรพวกนี้นะครับผมอ่ะซึ่งแบบนี้เนี่ยดีทำให้แบบนี้เนี่ยดีมากทำให้ผมเนี่ยสามารถรีวิวผลไม้ต่างๆได้ง่ายมากๆนะครับผมแล้วก็สามารถแต่งสวนได้อีกด้วยโอเคครับผมใครที่ชอบกดไลค์กด subscribe กันด้วยนะครับผมใครที่สงสัยอะไรสามารถคอมเมนต์ทิ้งไว้ได้เลยไว้เจอกัน